สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องมีนาพี่ดอกคูณมีนาจ้าสวย จ้าช่วยแม่แม่เลยยัง เด็กน้อยไม่ได้นอนแม่แม่ค่ะ เมื่อวานฝนตกนะคะนี่ ฝนตกนะคะ ไม่ได้นอนนะคะแม่แม่จ้า วันตกหนักมากนะคะ วันตกหนักมากเลยนะคะแม่แม่ ตื่นมาก็เป็นช้างแมมมอสนะคะมีผมหน้าม้าส่วนตัวนะคะ สวัสดีค่ะ ดูดูสวัสดีค่ะแม่มี่นะสวัสดีค่ะ <laughs> ขอบตาก็จะดำนิดนึงแม่แม่ง่วงนอน เด็กน้อยง่วงนอนเหรอลูก <laughs> นี่เด็กผมทองดูก่อนนะแม่แม่ดูผมซะก่อน โอ้โห เด็กฝรั่งประเทศสุรินทร์แม่แม่ค่ะ ดูดูหู หูก็ทองนะคะแม่แม่ น้องควานมีโครงการนะคะจะจะทำบ้านเนาะแม่แม่ค่ะก็จะคล้ายๆเป็นการสาดบ้านน้องควานนะคะแม่แม่ค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะน้องทำจาก ไม้นะคะ แล้วก็สังกะสีนะคะแม่แม่จะทำในบริเวณนี้นะคะแม่แม่ค่ะเนาะที่น้องควานคิดโครงการไว้นะคะ แต่ยังไม่ได้อ่าสมทบทุนเนาะแม่แม่ค่ะเพราะว่าเวลาฝนนะคะ เวลาฝนน้องไม่ได้นอนเนาะแม่แม่ค่ะ น้องไม่ได้นอนนะคะ ก็เลยว่าจะ เดี๋ยวจะสมทบทุนเป็นบ้านเล็กๆให้น้องนะคะ ไว้หลบฝนกับพี่ดอกคูณนะพี่ดอกคูณก็จะมานะคะแม่แม่ พี่ดอกคูณจะมาวันที่หกนะคะแม่แม่ค่ะจะมาวันที่หกที่จะถึงนี้นะคะ พี่ดอกคูณก็น่าจะดีขึ้นแล้วนะคะ เนื่องจากมีอาการเจ็บขานะคะแม่แม่ขาเจ็บขาหลังซ้ายนะคะ น่าจะเริ่มดีขึ้นบ้างแล้วนะคะแม่แม่ เพราะถ้าฝนตกเด็กๆจะไม่ได้นอนเลยนะคะแม่แม่คะแล้วบวกกับน้องนะคะ น้องก็ช้างเด็กด้วยนะคะแม่แม่คะภูมิคุ้มกันก็ค่อนข้างน้อยนะคะ ก็เลยอยากมีบ้านหลังเล็กๆนะคะน้องให้น้องได้หลบฝนนะคะ เวลาฝนตกเนาะแม่แม่คะให้น้องได้พักผ่อนนะคะ ถ้า น้องช้างเนาะถ้าเวลาโดน <coughs> เวลาโดนฝนก็ไม่นอนนะคะแม่แม่คะนอนไม่ได้นะคะ พื้นที่ก็แฉะก็ไม่นอนนะคะแม่แม่ แต่น้องควานจะมีโครงการนะคะ น้องควานคิดว่าน่าจะใช้งบ อาจจะ อยู่ที่ประมาณนะคะ หมื่นกลางๆนะคะ ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คะแนนนะคะไม่ ประมาณนั้นนะคะ อันนี้น้องควานไม่แน่ใจนะคะแม่แม่ค่ะบางทีอาจจะน้อยกว่านั้นหรือเกินนั้นน้องควานไม่แน่ใจนะคะแม่แม่ค่ะ แต่น้องควานไปถามเสามานะคะ เสามาอ่าเสาลงช้างนะคะ อยู่ที่ต้นละหกร้อยคะแนนนะคะแม่แม่ค่าทำพี่ดอกคูณด้วยหลักหนึ่งน้องมีหน้าหลักหนึ่งก็น่าจะใช้ทั้งหมดหกต้นนะคะ อันดับแรกก็หาเสาก่อนเลยนะคะแม่แม่ค่ะหาเสาเทปงเทปูนก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้พี่ดอกคูณมาก่อน ให้น้องได้มีงานทำได้อะไรก็ จะ ทำให้น้องนะคะ เนื่องจากน้องยังไม่มีงานเนาะแม่แม่ค่ะเนื่องจากน้องมาเนี่ยน้องมารองานนะคะแม่แม่มาอยู่ก็จะสามเดือนแล้วนะคะยังยังไม่ได้ทำงานเนาะแม่แม่ค่ะยังไม่ได้ทำงาน ก็อาศัยเป็นการไลฟ์สดนะคะ เพื่อ เป็นค่าหญ้าอ่าเป็นค่าสับปะรดให้น้องนะคะ แล้วก็เป็นค่าหญ้านะคะ ก็คือ ขี่มอเตอร์ไซค์เนาะแม่แม่ค่ะนี่มอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วก็พ่วงพ่วงรถไถนะคะแม่แม่ขาไปกลับก็วันละหลายสิบกิโลทุกวันนะคะเนาะเป็นค่าน้ำมันให้น้องนะคะแม่แม่ วันนี้น้องควานมาปรึกษาแม่แม่ก่อนนะคะ ว่าอยากทำเป็นบ้านเล็กๆให้เด็กน้อยของเรากับพี่ดอกคูณได้หลบฝนนะคะ เพราะช่วงนี้หน้าฝนแล้วเนาะพ่อควานเนาะช่วงนี้ฝนเข้าแล้วนะคะแม่แม่นี่น้ำขังนะคะพ่อควาน ก็คือพ่อควานพยายามแบบ พยายามเอาอดินมามาถมให้แน่นๆตรงที่น้องนอนนะคะ จะได้ไม่มีน้ำขังเนาะแม่แม่คะ เอามาแบบเอามาพูนขึ้นเอารถเหยียบนะคะ เพื่อให้แน่นนะคะ เพื่อที่จะได้มีแบบเอ่อเวลาฝนตกได้พิงบ้างนะคะ นู่น นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะแม่แม่ค่ะนี่ ก็จะแฉะแบบนี้เลยนะคะแม่แม่ เดี๋ยวน้องควานจะมีอ่าเผื่อแม่แม่พ่อพ่อท่านใดอยากสนับสนุนนะคะค่าบ้านนะคะเนาะ ชั่วคราวนะคะ ให้น้องก็ยินดีนะคะทุกทุกท่านจ๋า อันนู้นก็หลักพี่ดอกคูณอยู่ตรงนู้นแม่แม่พ่อควานกำลังขุดอยู่นะคะ พ่อควานกำลังขุดอยู่ทำหลักอยู่นะคะแม่แม่ยังไม่ได้ลาดปูนนะเนื่องจาก ฝนตกเนาะแม่แม่ค่ะก็เลยยังไม่ได้ลาดปูนนะคะ อยากทำนี่เอาขนาดเท่านี้แม่แม่เท่าพอให้ได้แบบช้างสองเชือกได้พักนะคะแม่แม่ค่ะ พอให้แบบช้างสองเชือกได้ได้เข้าหลบ หลบฝนเนาะแม่แม่ค่ะ เพราะว่า ฝนตกก็เด็กน้อยก็ไม่ได้นอนนะคะแม่แม่ นี่นะคะ ก็ค่อนข้างแฉะนะคะแม่แม่ค่ะ แฉะมากเลยนะคะ เด็กน้อยของเรานะคะ ไม่ได้นอนเลยนะคะแม่แม่ค่ะ เมื่อวาน เมื่อวานน้องไม่ได้นอนนะคะเนาะอันนี้แม่ไข่มุกนะคะ น้องพนาลายน้องจะมีโรงอยู่ข้างหลังนะคะแม่แม่ เขามีบ้านนะคะ แต่เด็กน้อยของเราไม่มีบ้านเลยใช่ปะ นะคะฝากแม่แม่พ่อพ่อนะคะ สนับสนุนนะคะเป็น อ่าค่าบ้านนะคะ ชั่วคราวให้น้องด้วยนะคะทำจากไม้ยูคานะคะน้องแม่แม่ค่ะแล้วก็ มุงด้วยสังกะสีนะคะ พอได้หลบแดดหลบฝนนะคะ พี่ดอกคูณก็จะอยู่ตรงนี้นะคะแม่แม่นี่กำลังทำ กำลังทำหลักอยู่นะคะแม่แม่ค่ะอันนี้ก็ สับปะรดของเรานะคะแม่แม่แห้งเหี่ยวหมดแล้วนะ <laughs> สับปะรดก็แห้งเหี่ยวหมดแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะฝากน้องมีนาด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ